ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Arena Breakout กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยพีช32 December กันนั่นเองนะ วันนี้เราอยู่กันกับปืนT88 ที่เป็นปืนสายขาวของตัวอังเดลนั่นเองนะครับเพื่อนๆ มาพร้อมกับกระสุนสายขาวที่เป็นเจาะสีนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าปืนนี้เนี่ยอานุภาพการทำลายล้างเป็นยังไงบ้าง สามารถยิงรัวได้หรือเปล่า หรือว่าต้องยิงทีละนัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตระกูล sniper ด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า โดยส่วนตัวที่ลองเล่นปืนนี้มาแล้วนะครับเพื่อนๆ คือปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างจะนิ่งมากเลยนะ ซึ่งการใช้ gyroscope กดลงมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กดมากนะครับ ก็คือตั้งเป็นความเร็วต่ำเนี่ยก็สามารถกดได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ส่วนกระสุนเนี่ยแรงหรือเปล่า ถ้าเป็นหมวก4เนี่ยอาจจะยิงนัดเดียวตุยนั่นเองนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าระยะที่เรายิงนั้นไกลหรือเปล่าด้วยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเกมนี้เนี่ยยิ่งไกลนะครับ แล้วก็ปืนเราไม่ได้แต่งอานุภาพแบบเป็นแบบยาวนะครับ ก็คือจะลดพลังการยิงนั่นเองนะครับ แต่บอกเลยว่าผมเคยลองไปเล่นมาแล้วนะ โอเค งั้นผมไม่พูดมากกันแล้วดีกว่านะครับเพื่อนๆ เราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า ในรอบนี้เนี่ยผมจะไปในส่วนของแบบเหมืองแล้วก็ไปล่าบอสแล้วก็ล่าคนด้วยนะครับ โอเคเราไปกันเลย
ของเรา เฮ้ยอย่าหนุ่ม เฮ้ยไอ้หนุ่มพวกนี้มันก็แบบหิวเลือดเกิน ไปดีกว่า นี่ไม่โดนนะ อย่ายิงเลยเป็นกระสุน นี่ห้องอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ห้องกุญแจของกุญแจสำนักงานของพนักงานโอเคเป้าหมายของเราคือการเอารถฮัมวี่กลับไปนะครับเพื่อนๆถ้าเราเอารถฮัมวี่กลับไปได้นี่ถือว่า success เลยนะ บางทีเราอาจจะไม่ต้องยิงบอสก็ได้นะ <laughs> แต่มันยากมากเลยนะ ผมวิ่งแล้วเนี่ย น่าจะเจ็บอยู่นะครับเมื่อกี้
You haven't seen the last of Torero Castán, hijos de puta!
เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายเฉยเลยคนดูเฮ้ยมันก็ถึกเกินในหนุ่มมันอ่ะ อันนี้เราต้องรอเป็นมือที่3นะครับ ต้องได้ใจเย็นๆหน่อย มันจะมีคนมากันเต็มเลยนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดไปจากที่นี่หรือเปล่าอ่ะ คนเดินอยู่ด้านล่างครับ คนวิ่งขึ้นมานะ เฮ้ย ผมว่าน่าจะคนนะครับ คนที่อยู่ด้านล่างเราอะ เคลื่อนไหวละ เข้ามาอีกแล้วอุ้ยคนเยอะมากเลยคนดู เขาน่าจะวิ่งมาอยากวิ่งมาเปิดเซฟเรานะครับ วิ่งมาหลายคนอยู่นะ อุ้ยสตาร์ทรถออกไปแล้วคนนึง เฮ้ยเขาเอารถฮัมวี่กลับไปแน่ ไม่ได้อ่ะเฮ้ย โอ้โหกระโขบผมมันไม่ได้อะจริงคุณดู วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เฮ้ยหลายคนเลยเนี่ยที่ผมยิงได้แต่ยิงไม่ได้ครับผม เขาน่าจะขโมยของไอ้คนนี้ไปหมดละ แย่อยู่นะ แต่ต้องเล่นใจเย็นนะครับเล่นคนเดียว ตายไหม ว่าไม่น่าตายนะครับ เปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุม เราต้องเล่นแบบเก็บช้าใจเย็นเหมือนที่เราเคยเล่นนะคนดูชอบครับผม เราเล่นโซโล่เราวิ่งมั่วตัวไม่ได้ไม่งั้นเราตุยนะคนดู วิ่งกันเต็มเลยผมอยากยิงเขามากเลยอ่ะ หนีขับรถกันใหญ่เลย <laughs> เราก็อยากขับบ้างอะนาย แล้วทำไมบอสไม่มาประชุมกันแล้วอ่ะ เฮ้ยชนอะไรกันนักกันไหน มาดูคันนี้ เขาทำอะไรของเขาอะ อะไรอ่ะเขามงรถทำไมอ่ะ เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว วิ่งอยู่ด้านขวาแล้วครับ โดนไปดินม <laughs> ไอคนนี้ใช่ไหมที่มันเอาหัวหม่งรถอะคุณต้อง <laughs> เพื่อนเขาจะขึ้นมานะ วิ่งใหม่แล้วคุณดู เหมือนคนจะแบบเขาพยายามที่จะมาเปิด เขาเรียกว่าอะไรนะมาเปิดกุญแจห้องเราอ่ะคุณดูเป็นไปได้หรือนะ วิ่งอยู่อาคารนู้นครับ เดี๋ยวเราก็หามุมยิงเขานะ คือรถมากันเยอะมากเลยอ่ะ ขำไม่หนุ่มเนี่ยที่มันแบบมาขับรถติดอ่ะ <laughs> ผมขำเขามากเลยอ่ะคือเขาแบบคิดขั้นหนีหรอคนดู มาแล้วมาแล้ว ดาวไปอีกหนึ่งครับ สวยแล้วเรา เพื่อนเขาจะขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ยจะมาปิ้นอะไรล่ะเฮ้ย <laughs> นายเอากับเราเหรอนายจะเอากับเราจริงๆเหรอ เรายังไม่วิกฤตนะถ้าเราวิกฤตเราค่อยปั่นยาใหญ่นะครับถ้ายังไม่วิกฤตนะตอนช่วงเวลาแบบคับขันนี่มันไม่ไหวเหมือนกันนะ โอเคถ้าเรากินอันนี้แล้วคืออาหารมันจะเหลือศูนย์เอ้ยน้ำมันจะเหลือศูนย์เลยนะครับเราก็เลยต้องเติมอันนี้นะ เฮ้ยวิ่งแม่งอู้หลายเท้ามาก บอสปะเนี่ย โอ้ไม่ได้ใช้บอสเลย บอสบอสบอสโอ้แรงมากแรงมาก คือแขนผมขาด สโมกให้เราเหรอใจดียังไง ปืนอะไรนะวิ110โอ้โหของดีอะเนี่ย เราคงรีบไปแล้วคนดู ทิ้งปืนไปเองเลยแล้วกัน บอสมาแล้วคนดูเราก็รีบไปแล้ว ทำวงทำวี่ไม่เอานะครับไปแล้วครับ พี่บอสมันจะลงเซิงเรานะเราต้องออกไปจากที่นี่อุ้ยเฮ้ยยังเหลือฮัมวี่ให้เราอยู่หรอ ขอบคุณนะ ขอฮัมวี่กลับบ้านครับ นี่เป็นไง ดู เราก็กลับบ้านพร้อมฮัมวี่ที่สุดที่รักของเราดิ อุ้ยสวยละ อย่านะ เฮ้ยเราขับฮัมวี่เลยนะนมเฮ้ยอย่านะ นี่เราต้องรีบไปแล้ว เฮ้ยรถมันอืดจังอ่ะนุ่ม รถแบบอืดมากโอ้ยเสียดายอ่ะคนที่ใช้110นะเราเก็บของเข้ามาน้อยมากเลยนะคุณดู ว่าอยู่ในอินเดีย นึกว่าอยู่ในอินเดีย เรียบร้อยครับผมเรายิงไปทั้งหมด3โตนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า3โตนี้เนี่ย มีแบบเซตอะไรกันบ้างนะคือมันจะมีตัวหนึ่งที่เรายิงอยู่ข้างนอกแล้วเราไม่ได้ไปเก็บนะครับเพราะว่าแบ็คกันไลน์มากเลยนะ นี่ไงโดนเข้าหัวไปไหนน้องชาย ดูกันดีกว่า โอ้110เกาะ4แล้วครับ เป็นหูฟัง G2 นะ เข้าหัวเลยครับ คนนี้เรายิงโดนอกนะเป็น MP5 นะครับ ส่วนคนนี้เป็น110เหมือนกัน แต่ว่าคนนู้นเราไม่ได้เก็บเนาะเสียดายอยู่เหมือนกันคนน่าจะขโมยไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักหนึ่งเกมดีกว่านะครับ โอเค วิเหมือนรอบนี้บอสไม่เกิดนะ โอเคบอสไม่เกิดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปวิ่ง save แล้วก็ออกกันเลยดีกว่านะ มาดูกันของแดงให้เราบ้างหรือเปล่า วิสี่ช่อง โอ้โหพาราคอด คอนเทนต์ที่แล้วเนี่ยเราเปิดไปแล้วนะของนี้ หวังว่าจะเจออะไรดีๆบ้าง โอ้ขึ้นแน่เลยยาวแบบนี้ วิM24นะถือว่าโอเค เปิดเซฟกันเลยดูดิของแดงบ้างหรือเปล่า วิสี่ช่องอีกแล้ว โอ้โห แดงแป๊ดอะ โอเคครับคนดูเรามาต่อกันในส่วนของเกมที่3กันดีกว่านะเกมนี้เนี่ยจะเจอบอสกันหรือเปล่าเจอไหม เฮ้ยเจอวันนี้เราเจอบอสแล้วไอ้ โอ้ โหนึกว่าจะไม่ใช่เจอกันแล้วอ่ะ
Are meeting at the mine, and you can be sure they're up to no good.
เดี๋ยวเราจะไปเล่น ข้างในกันนะครับคนดู เราจะไปป่วนการประชุมนั่นเองนะครับ มาแล้วฮะผมมาถึงแล้วฮะน่าจะมาถึงเป็นตีแรกหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะมีคนมาก่อนเรา นี่อาคารนี้เข้าไปเลย คน เดี๋ยวเข้ามา เข้ามาเนาะเอ้ย สวย ผลจากนี้เราขึ้นมาในอาคารได้แล้วนะครับ นี่ขึ้นมาวันนี้เดี๋ยวพี่เปิดกุญแจกัน
You haven't seen the last of Borrero Kazan, hijos de puta!
มาแล้วฮะ ขอ save หน่อยขอ save หน่อย ของดีๆหน่อยเถอะสารชู โอ้โหโคตรเกลียเลยคนดู เกลียเกลือ มาอีก save หนึ่ง ความหวังสุดท้าย คนเหรอน้องชาย สีช่องโอ้โหสแกมมา แป๊บนึงน้องขึ้นมาข้างบนได้ปะ เฮ้ยมันจะมีบอสมาอยู่แล้วนะ ยิงไม่เข้าเลยอ่ะคนดู น้องชายขึ้นมาข้างบนได้ไหมโทลิน มาเล่นข้างบนดีกว่า เดี๋ยวบอสมันจะมากันเยอะมากอ่ะเราจะยิงกันไม่ทันอ่ะ ระวังกันในด้วยนะหล่นมาข้างๆเราด้วยอ่ะ เรามาป่วนงานประชุมของ เหล่าบอสเนี่ยคุณดูวันนี้ เนี่ยมีขนายอยู่ตรงตึกตรงข้ามเราอ่ะเดี๋ยวพี่ลิงให้ ด้านล่าง เองดูกระจกไว้นะ นี่ไงมันเขายิงอยู่เนี่ยมันก็ยิงอยู่ไหนได้นะเฮ้ยนี่ไงคนดูเปเรโล ตุยแล้วครับ เฮ้ยมีคนขึ้นไหม อย่าเดินดังนะเดี๋ยวบอสมันมา โอ้ผมมาเหลือผมน้องโซลิน2 คนนะ น้องเอริสหน่วยงานปิด Wi-Fi ผมไปกันแล้วครับ เห็นมีคนวิ่งไหมด้านขวาเราก็มี คนนั่นแหละโซลิน
I guess I've met my match.
Perfectly executed.
เฮ้ยเฮคา จี้มาว่ะ
Now get lost.
มันดูข้างล่างได้นะเออเองรูดขาเองต้องดูฝั่งนี้ถูกแล้ว เฮ้ยมันจะขึ้นมาเปิดเซฟอ่ะเนี่ย ขวาขวาขวานี่ประตูนี้เนาะ เออ เดี๋ยวมันก็มีคนมาเก็บนี่ไงเจอแล้วคนดู
บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าที่ผมยิงไปเนี่ยมันไม่ใช่คนนั่นเองนะจริงๆมันเป็นบอทนะครับเพื่อนๆ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
แล้วแต่งตัวคล้ายคนมากเลยนะครับ
ตายสองตายสอง พี่เจ็บว่ะ พี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บมาก นี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วน่าจะควร มาจะมาเปิดคลิปเราเนาะ เรียบร้อยคุณดู น้องมันจะมาอีกแล้วน้องกินมาแล้ว น้องเปิดประตูมาแล้ว ปิดประตูปิดประตู สวยน้องสวยสวย เฮ้ยเราเก็บหมดตี้อะคุณดูเฮ้ยใครไอ้เจ้าตกใจน้องตัวเอง โอ้ APX ของเฟเรโร่ครับ นี่คืออุ้ยบอสไอ้บอสที่เรายิงตุยนี่หว่า มันเป็นบอทนะคนดูเราไม่ได้ยิงคนนะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเป็นคน โอเคเดี๋ยวเราไปค้นตัว ศพบอสข้างในกันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีอะไรเหลือบ้างอุ้ยนี่ไงอุ้ยมันเอาของไปหมดเลยน้องเฮคาที่อยู่ไหน เฮ้ยมีเท้าอุ้ยอุ้ยเฮคาที่มาน้องน้อง ขึ้นมาแล้ว น้องผมโดนเฮคาที่คนดู สวยแล้ว แล้วมันโอ้โหซ้ำไวมากอ่ะคนดู โอ้โหน้องชายผมไปกันแล้ว อุ้ย อุ้ยน้องผมตุยไปแล้วครับโอ้โห โดนเฮคาที่ขับบอลต่อหน้าเลยนะเอาลงน้องๆผมกลับบ้านนั้นหมดเลยครับเหลือแต่ผมคนเดียวแล้วครับ นั่นแน่มันอยู่ไหนกันวะ มันเหลือตัวสุดท้ายอยู่ไหน
มันสปอนอัดผมเลย
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแบบเต็มหน้าแกเลยอ่ะ
โอ้มันสปอนอย่างงี้เอาอะไรไปรอด
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนนะคนดู
I'm two steps ahead.
อุ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
First time in combat, huh?
ไปแล้วอย่ายิง บอสมันเยอะจังอะ
Get in the dirt.
บอสเยอะมาก
I'm two steps ahead.
ขึ้นไปดีหนุ่ม ไอ้หนุ่มนี่ลีลาเยอะ
First time in combat, huh?
เฮ้ยมันพูดน่ากลัวมากเลยอ่ะคนดูน่าจะเป็นไวเปอร์นะ กระสุนผมก็จะหมดแล้วอ่ะ
Being is only natural.
อาจี้ <laughs> ล็อกเป้าจ้า
Get in the dirt.
มันกดดันเราอ่ะ ล็อกเกินหนุ่มโปปะเนี่ย
Ring of smoke is only natural.
ไม่เจอแล้วเจอแล้ว ตายโดนไปดิ
เอาเรื่อง
มันยังเหลือเพื่อนมันอีกอะดิ หมด
เอ้ย
เนี่ยยังเหลือเพื่อนมันอีกอะดิ มีอะไรอีกอะข้างนอกอะ เฮ้ย ทำไมบ้านมันเยอะจัง <laughs> ช่วยด้วย เฮ้ยเฮคาตี้ของผม โอ้โห MP5 ว่ะ มันน่าจะมีบอทบอสอีกนะ โอ้โหแกดูดิเต็มเลย น้องผม นอนเป็นปุ๋ยเลยโอ้โหปุ๋ยกาโคลีน โคตรเสียวเลยอ่ะ ผมแม่งไม่อยากใช้ทิ้งอันนี้เลย อุ๊ย นี่ไง ผมได้เป็นแผนที่วาดมือนะ ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ น่าจะเป็นของไวเปอร์หรือเปล่า โอ้ A1 ด้วยนะคนดู เฮ้ยบอสแม่งของจริงว่ะ A1 ว่ะ แต่ว่าปืนที่เขาใช้เป็น M16 นะครับ ว่าไงน้องชาย ใครจะอยู่ก็อยู่ไปไม่อยู่เนี่ย ไปแล้ว อุ้ยรถเรา อย่าติดนะขอร้อง ติดไม่ติดเฮ้ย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  ใครจะอยู่ก็อยู่ไปผมไม่อยู่แล้ว เปเรโลก็ปล่อยให้เขามีชีวิตต่อไปนะเราออกจากที่นี่กันดีกว่าที่หลุมฝังศพนะครับผมก็แบบเป็นคนดอมินิกเนี่ยรอดอยู่คนเดียว เราก็แกล้งน้อง <laughs> แล้วอันนี้ออกกันดีกว่า เฮ้ย3 2 1 0เย้เรียบร้อยครับคุณดูดีนะเฮ้ยตัวไหนตายไปเดี๋ยวก็โดนแบนแล้วเฮ้ย เรียบอุ้ย ผมสังหารแบบที่รักของผมไปแล้วอ่ะก็คือเฮคาที่นั่นเองนะ นี่แบบขออนุญาตแบบบันทึกไว้เป็นความทรงจำนะครับ เรียบร้อย โอ้ไวเปอร์ด้วยว่ะผมจัดการแบบบอสไป2ตัวเลยนะ โอเคเราแบบเราเก็บไปด้วยเฮ้ย น้องของผมแปลงร่างเป็น dog tag กัน2คนเลยกดไลค์ให้ความกล้าหาญของ ชายชาติทหาร2คนนี้หน่อย